พูดว่าอะไร สนูปี้ ไหนสนูปี้อยู่ไหน อืม
แน่
เป็นภาษาพม่ากันแล้วเหรอ เอ้า เป็นอะไรอะ หมีอยู่นี่นี่นี่หมี
ดูผ้าคลุมรถจะปลิวแล้ว
ป้าป่าป้าป่าอุ้ย อุ้ย อู้ หูยลูกเบลอเลยเออ ไหนดูซิทำให้ได้หมดดูซิ เออ เอ้ย
ฉันลอยไปที่มาร้านนี้แล้ว
เป่าลูกโป่งเหรอคะ
มานั่ง แบบนี้เหรอ
เป่าลูกโป่งเหรอคะ ฮะ เฮ้ย อัญญาเป่าลูกโป่งเหรอ
มาจะถาม
เว้
แม่บ้านโครงการมาทำอย่างนี้
บุ
เต็มไปหมด แม่แม่
เป็นอะไร เป็นอะไรคนนั้นอะ ไหนจุ๊บน้องสิ เป็นไดโนเสาร์แล้วเหรอแปลงร่างแล้วเหรอ ฮุ ฮุ ว่าไงพี่ธี
ไหนคะใส่อะไรมาเนี่ยเราอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำท่าด้วย ไอ้วายิ้มให้พ่อก่อน
ไอวาไอวาไอวาดูนี่
เอา ไปซะแล้ว
สวยๆนี่สวยๆก็แล้ว แล้วสวยๆอ่า ยิ้มปลาฉลามพ่อหน่อยยิ้มปลาฉลามนี่เดี๋ยวรอก่อนดิรอก่อน
ยิ้มหน่อยยิ้มยิ้มหน่อยนะเอา
เอาใหม่เอาใหม่
สุดท้ายยิ้มให้พ่อทีหนึ่งนะหวานหวานเลยนะยิ้มหวานหวาน
ยิ้มปลาฉลามหน่อยยิ้มปลาฉลามหน่อยนี่ฟ้าให้นี่ฟ้าให้ถือนี่
น่ารักจังเลย
โอเคโพท่าหรือโพท่ายังไงครับ เอา
ไปแล้วเหรอลูก บ๊ายบาย
ทำไมพ่อ บ๊ายบาย